อ่ามีใครไม่สงสัยอะไรไหมฮะ ไอ้ฟ้ากับจิ๊บปุ๊กคุยอะไรกันมามีอะไร อ่าปุ๊กด้วยมาเนี่ยเอามาเอาหน้าเนี่ยปุ๊กได้แนะนำ อ่ามา ฟ้าคุยอะไรถามเลย
ให้ให้แม่ปุ๊กช่วยอธิบายเพิ่มเติมค่ะเรื่องเรื่องวิธีการเกื้อกูลของหลวงตาในเพิ่มเติมของแต่ละท่านนะคะ ก็ แม่ปุ๊กอธิบายว่า ใครติดตรงไหนใช่ไหมคะ ใครติดตรงไหนใครต้องเกื้อกูลแบบไหนอะค่ะหลวงตาก็จะเกื้อกูล อ่า
มันก็อยู่ที่เราติดตรงไหน
ค่ะ
แล้วเราติดตรงไหน
ตรงทุกตรงติดทุกตรงเลยค่ะ
ติดอะไรเราติดอะไรอยู่ ฮะ
ทุกตรงเลยค่ะแค่สงสัยเฉยๆก็เลยคุยกับแม่ปุ๊ก
ตั้งแต่แล้วเราติดอะไร มีอะไรติด
ก็
ติดอะไร
เอาเอาของตัวเองนะคะของตัวเอง
เอาก็ตัวเองไงเพราะว่าธรรมะทั้งหมดกันพูดเรื่องตัวเองทั้งหมดเลยไม่ได้พูดเรื่องคนอื่นเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ อ่า ก็จะ ถูกไหมแบบนี้แบบแบบนี้ถูกไหมเข้าใจถูกไหมมุมมองอย่างนี้ถูกไหมอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ให้ปุ๊กช่วยก็พูดให้หลวงตาเมตตาพูดไม่ถูกค่ะ
ก่อนต้องมันต้องเข้าใจธรรมชาติมีสองอย่างก่อนนะ
อันอัน
ธรรมชาติของขันธ์ห้าเป็นสิ่งปรุงแต่งเกิดดับธรรมชาติของใจแท้ๆมัน
ค่ะ
มันเป็นธรรมชาติที่มันไม่มีอะไรไม่ได้มีอะไรเป็นของของเรา ธรรมชาติขันธ์ห้าเป็นสิ่งเกิดดับมันก็ไม่มีตัวตนของเราอยู่เพราะมันถ้ามันเป็นตัวตนอยู่เราในสิ่งเกิดดับเราก็ต้องตายไปหลายครั้งแล้ว เพราะว่ามันความเป็นตัวตนในใจเราที่จริงไม่มีขันธ์ห้ามันเป็นเหมือนเที่ยงนะ ร่างกายก็แก่เจ็บตายผุพังสลายไป ไอ้จิตความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เมื่อเกิดแล้วก็ดับไปดับไปดับไปมันทุกอย่างเมื่อเกิดดับอยู่ในธรรมชาติของใจที่ไม่เกิดไม่ดับไปนั่นแหละก็มีแค่เนี้ยอ่าแล้วยังไงไอ้ที่ความสงสัยความคิดความตึกตองสงสัยว่าเราปฏิบัติถูกหรือเราปฏิบัติผิดมันเป็นภาคของอะไรนะเป็นภาคของสังขารปรุงแต่งมันมันไม่ใช่ใจที่ไม่ปรุงแต่งเอายังไง
ค่ะ เมื่อเช้าแม่ปุ๊กก็ขยายความให้แบบนี้ค่ะก็ก็มีความเข้าใจก็มีความเข้าใจแม่ปุ๊กก็ขยายความค่ะว่าธรรมชาติมีแค่สองสิ่งอันนี้ก็คืออันนี้เป็นปรุงแต่ง ค่ะ ก็เข้าใจเวลาเข้าใจค่ะหลวงตามันก็เข้าใจ ในระดับที่เข้าใจตอนที่อธิบายแบบนี้ค่ะทีนี้พอไปภาคปฏิบัติเนี่ยมันก็จะมีความสงสัยมาเป็นระยะแต่ก็จะมีมุมมองแบบนี้แต่มันก็จะกลับมาสงสัย อีกบ้างอะค่ะ
ทีนี้ความสงสัยมันเป็นมันเป็นสิ่งเกิดดับหรือไม่เกิดดับอ่ะ
เกิดดับค่ะ
เพราะก็สิ่งใดเกิดดับก็ก็เป็นธรรมชาติของความเกิดดับก็ปล่อยเขาเกิดดับไป ก็เกิดดับเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับไม่ใช่ว่าต้องไปดูเกิดดับเขาเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองเหมือนผ้าผืนเนี้ย ก็เกิดเองดับเองเกิดเองดับเองส่วนใจเป็นธรรมชาติใจเนี่ยมันเป็นธรรมชาตินี้ไม่ใช่มีตัวเราไปดูนะความรู้เนี่ยมันรู้ออกมาจากธรรมชาติของความไม่เกิดดับ ใจเป็นธรรมชาติไม่เกิดดับความรู้เนี่ยมันรู้ออกมาจากธรรมชาติของความไม่เกิดดับก็รู้ว่าสิ่งเนี่ยสังขารเนี่ยเกิดเองดับเอง สังขารเกิดเองดับเองตอนนี้ถ้าเราบัวไปยุ่งวุ่นวายความสงสัยเนี่ยมันจะหลงเป็นผ้าหลงไปเป็นผ้าผืนเนี่ยที่มันมันมันเกิดดับอยู่ในธรรมชาติไม่เกิดดับ มันจะหลงไปเป็นผ้าแบบเนี้ยถ้าหลงไปเป็นสังขารมันต้องตกอยู่ในความทุกข์เพราะว่าสังขารเป็นทุกข์เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาถ้าหลงเป็นสังขารย่อมเป็นทุกข์ ถ้าเป็นใจใจเป็นใจไม่ใช่ตัวเราไปเป็นใจใจเนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่ไม่อาจสังขารได้เป็นธรรมชาติของความไม่มีอะไรแต่ความคิดความรู้สึกเป็นตัวเราที่ไปสงสัยเนี่ยมันเป็นสังขาร อ๋อตรงไหนไม่เข้าใจ
แบบเนี้ยเข้าใจค่ะ
เข้าใจแล้วแล้วทำไมแล้วต้องสงสัยนู่นสงสัยนี่ก็ไม่เห็นทำไมไม่เห็นได้ความสงสัยเป็นเป็นผ้าผืนเนี้ยที่มันเกิดขึ้นมาในอากาศแล้วก็ดับไปเกิดในอากาศแล้วก็ดับไปทำไมไม่รู้ออกมาจากใจเพราะใจเป็นธรรมชาติของความไม่มีอะไร
ก็เวลาก็ แบบเนี้ยเข้าใจค่ะแล้วเดี๋ยวก็จะคอกำลังน้อยหรืออะไรก็จะกลับมามีความสงสัยแต่ก็บางทีก็ระลึกได้บางครั้งแล้วมันก็มีความ สงสัยแล้วบางทีก็ยังยังยังไม่เห็นเกิดดับในบางครั้งค่ะก็จะมีความสงสัยอีกแต่ว่าพอเวลาหลวงตาอธิบายหรือแม่ปุ๊กอธิบายอย่างเงี้ย ก็เข้าใจ
เข้าใจแต่เวลาเข้าใจแล้วก็สงสัยแต่ไม่เห็นในความสงสัยเนี่ยมันเกิดดับอย่างเงี้ยเขาไม่เรียกว่าเข้าใจ
ค่ะก็
ก็ขณะที่มันสงสัยได้มันต้องเป็นอะไรก็ตามถ้ามันเกิดได้มีอาการได้มีความคิดมีอารมณ์มีความรู้สึกได้มันต้องเหมือนผ้าผืนเนี่ยเขาก็เกิดเองดับเองเราก็รู้ว่ามันจากใจอ่ะไม่ใช่ตัวเรารู้นะใจอ่ะมันเป็นธรรมชาติที่รู้มันมันอยู่รวมกับในธรรมชาติที่ไม่มีอะไรนี่แน่ธาตุรู้เนี่ยมันรวมอยู่กับอากาศ มันเลยรู้เนี่ยรู้มาจากใจใจเนี่ยเป็นธาตุรู้มันมันรวมอยู่ในความว่าง มันเลยรู้ออกมาจากความไม่มีอะไรเนี่ยมันรู้ว่าเนี่ย ความสงสัยมันเป็นเหมือนผ้าผืนเนี่ยเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองไม่มีใครไปทำอะไรกับความสงสัยหรอกไม่มีใครหลงไปเอาหาคำตอบกับความสงสัย
เข้าใจ
เข้าใจ
เข้าใจ เข้าใจสิ่งที่หลวงตาบอกแล้วก็เคยแล้วก็เคยเห็นว่าไอ้พวกความสงสัยหรือทั้งหลายทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นมันไม่ได้อยู่กับเราก็มีการเกิดดับค่ะ
เข้าใจด้วยสมอง
ค่ะ ตอนนี้เหมือนเข้าใจแต่เดี๋ยวพอเจอสภาวะอะไรก็จะมีความสงสัยแต่ว่าจะมุมเนี้ยจะไปสังเกตจะไปสังเกตดูค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวไปเจออะไรก็สงสัยไอ้ที่มัน ไอ้ที่มันคิดเดี๋ยวนี้มันก็ก็เป็นสิ่งเกิดดับไปแล้วนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเข้าใจเข้าใจเดี๋ยวแต่ว่าไปเจออะไรมันก็สงสัยคือตอนนี้มันเกิดดับไปแล้วเนี่ยมันก็ไอ้ที่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจออะไรแต่ตอนนี้มันก็เกิดดับเกิดดับเนี่ยเราก็เห็นไปเลยว่าเนี่ยตอนนี้มันก็เป็นสิ่งเกิดดับสงสัยอะไรมาก็มันก็เหมือนกับภาพผืนนี้มันก็เกิดเองดับเองในความไม่มีอะไรใจเป็นความไม่มีอะไรเดี๋ยวไปข้างหน้ามันมีอีกมีความสงสัยอะไรมันก็เป็นสิ่งเกิดดับมันมีแต่ปัจจุบันเนี่ยข้างหน้ามันก็เหมือนกันเนี่ยถ้าปัจจุบันเห็นข้างหน้าก็เหมือนกันคือข้างหน้าก็เป็นสิ่งเกิดดับเหมือนกันอะไรก็ตามที่มันเกิดที่ใจย่อมดับที่ใจเกิดที่ใจย่อมดับที่ใจเกิดที่ใจย่อมดับที่ใจอย่างเงี้ยเรื่อยไป
ค่ะใช่ใช่ ค่ะ
มีอะไรไม่ชัด
ชัดชัดเจนค่ะชัดเจน อ่าชัดเจนค่ะ
ชัดเจนชัดเจน ชัดเจนเดี๋ยวขอไปปฏิบัติก่อน แล้วปฏิบัติให้ตัวเราอะไปเป็นอะไรไปได้อะไรชัดเจนชัดเจนเดี๋ยวขอเอาตัวเราไปปฏิบัติเดี๋ยวเออตัวเราก็จะปฏิบัติให้ชัดเจนเดี๋ยวตัวเราจะไปเห็นให้ชัดเจน เนี่ยไม่เห็นว่าตัวเราเป็นสิ่งเกิดดับนะเนี่ย ตัวเราเนี่ยความคิดความรู้สึกเป็นตัวเราทุกปัจจุบันก็ผ้าผืนเนี่ยเพราะไอ้ความไม่มีอะไรมันไม่มีไม่มีตัวเราเดี๋ยวมันก็มีความคิดเออเราเราเราชัดเจนเดี๋ยวเราจะกลับไปปฏิบัติเราจะกลับปฏิบัติให้เราชัดเจนเราจะกลับไปปฏิบัติให้เราชัดเจนไอ้เราคิดอย่างเงี้ยในปัจจุบันนี้มันก็คือผ้าผืนเนี้ยที่มันเกิดขึ้นมาในความไม่มีอะไรมันก็ดับไปเออเดี๋ยวเราเราเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปปฏิบัติให้เราชัดเจนเราจะกลับไปปฏิบัติให้เราชัดเจนมันก็คือผ้าผืนเนี้ยทุกขณะจิตที่เราคิดขึ้นมามันก็คือผ้าผืนเนี้ยมันก็แค่นี้เองธรรมชาติทุกปัจจุบันขณะปัจจุบันขณะในอดีตปัจจุบันขณะในปัจจุบันขณะปัจจุบันขณะในอนาคตจนถึงพุทธเจ้าองค์ต่อๆไปก็มามาพบความจริงอันนี้แค่นี้เอง มาพบความจริงแค่นี้เอง สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับสิ่งใดไม่เกิดสิ่งนั้นไม่ดับสิ่งเกิดดับย่อมเกิดดับอยู่ในธรรมชาติไม่เกิดดับธรรมชาติที่ไม่เกิดดับมันเป็นธรรมชาติรู้เป็นธรรมชาติของนิพพาน มันก็รู้ออกมาจากธรรมชาติรู้นี่แน่ พระเจ้าทุกพระองค์ก็มาตรัสรู้อันเนี้ยแล้วก็สิ้นยึดถ้าไม่มีธรรมชาติรู้ที่เป็นธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับนะไม่มีใครปล่อยวางสังขารได้แล้วไม่มีเพราะมันจะเอาตัวเราไปปล่อยวางสังขารเรื่อยไปเนี่ยมันจะไม่มีใครสามารถที่จะปล่อยวางความคิดความรู้สึกเป็นตัวเราได้ เพราะอะไร ถ้าไม่มีธรรมชาติที่มันเหนือกว่าตัวเราขึ้นไปอ่ะคือธรรมชาติที่มันไม่ใช่ตัวเราธรรมชาติที่ไม่ใช่สังขารเนี่ยจะไม่มีใครมาสามารถปล่อยวางสังขารที่ความยึดเป็นตัวเราได้เลย แม้แต่มันพยายามจะเอาตัวเราเนี่ยไปยึดถือธรรมชาติไม่เกิดดับ แต่ธรรมชาติที่ไม่เกิดดับเนี่ยมันก็รู้ว่าความเป็นตัวเราที่พยายามไปยึดถือธรรมชาติไม่เกิดดับเนี่ยมันเป็นธรรมชาติเกิดดับ ไอ้ตรงนี้คือไฮไลท์ที่สุดเลยเนี่ยธรรมะของพุทธเจ้าเนี่ย เดิมเนี่ยเราเนี่ยหลงไปกับความคิดปรุงแต่งสังขารปรุงแต่ง แล้วต่อมาเนี่ยก็พยายามจะเอาตัวเราเนี่ยไปยึดธรรมชาติที่ไม่เกิดดับ ธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่ง ต่อให้เป็นตัวเราไปยึดถือธรรมชาติที่ปรุงแต่งตัวเราจะมาพยายามไม่ยึดถือธรรมชาติปรุงแต่งก็ได้แต่มายึดถือใจที่ไม่เกิดไม่ดับธรรมชาติไม่เกิดดับใจอะมันเป็นธาตุรู้มันก็เลยรู้ว่าความเป็นตัวเราเป็นสิ่งเกิดดับ ไม่เก็ตเนาะ เก็ตเข้าใจเข้าใจ
เข้า
เข้าใจแต่ไม่ถึงใจ
ใช่ค่ะ เข้าใจแต่ไม่ไม่ถึงใจค่ะ
ไม่ถึงใจเจือก
ค่ะ
ไม่ถึงใจเจือกไม่ถึงใจเจือกไม่ถึงใจเจือกเพราะว่ามันเอาตัวเราไปคิดตึกตองอยู่ มันไม่เห็นตัวเราที่คิดตึกตองในปัจจุบันขณะนี้เป็นสิ่งเกิดดับ แต่มันเนี่ย พยายามจะเอาตัวเราที่ไปคิดตึกตองให้เข้าใจให้ได้ให้เข้าใจถึงใจให้ได้ มันคนละอย่างกันกลับด้านอันนี้กลับด้านใช่ไหมกลับด้านใช่ไหมลองลองพูดสิ
กราบขอขาดหลวงตานะครับ ก็น่าจะกลับด้านนะครับเพราะว่ามีตัวเราตั้งความเข้าใจอยู่นะแล้วความคิดที่มันคิดอยู่เนี่ย ปึ๊บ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 จริงๆมันมันมันถูกรับรู้ ที่คิดว่าเอ๊ะ นู่นนี่นั่นเอ๊ะเข้าใจแล้ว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 แต่เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วนี่มันเป็นสิ่งถูกรู้รู้จากธรรมชาติที่ไม่มีแค่นั้นเองฮะ เนี่ยคือไม่กลับด้าน แต่ถ้ากลับด้านก็มีเราเนี่ยที่ไปตรึกนึกคิดอะไรอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ทำความเข้าใจกับคำพูดหลวงตาอยู่ ถ้าอันนี้กลับด้าน แล้วมีตั้งอยู่ด้วยมีตัวตนที่จะทำความเข้าใจสิ่งที่หลวงตาพูด ถ้าอันนี้กลับนะฮะถ้าไม่กลับคือมันจะเห็น พฤติกรรมของจิต เห็นอาการเห็นร่างกายขยับ เห็นลมหายใจเนี่ยเป็นสิ่งถูกรู้หมดเลยรู้จากจากอะไรก็ไม่รู้สักสิ่งหนึ่งที่มันรู้ขึ้นมาได้ ก็มีแค่เนี้ย ถ้า ถ้าเข้าใจประมาณนี้ก็จะทำให้กลับด้านนะครับเดี๋ยวให้แม่ปุ๊กขยายความอีกหน่อยนะครับ
ขอโอกาสค่ะ คือพอเห็นพี่ฟ้าเนี่ยมันเหมือนกับมันทำให้รู้สึกว่า แท้จริงเนี่ยเราไม่ยอมที่จะจบที่ใจแค่เนี้ย ในปัจจุบันขณะ มันเหมือน เรายังจะใช้ความคิดน่ะที่มันรันอย่างเงี้ย รันคิดต่อไป แต่ความจริงแล้วเนี่ยความคิดที่รันเนี่ยมันก็แค่ รู้ว่ามันเป็น สังขารในในปัจจุบันขณะที่เกิดอยู่ใน ใจที่เขาเป็นเหมือนจักรวาลน่ะ คือแค่ความสงบใจลงนิดนึงเนี่ยมันก็สังเกตเห็นได้แล้วว่า สองธรรมชาติเนี้ย เขาไม่ใช่ ไม่ใช่สิ่งเดียวกัน มันไม่จำเป็นจะต้องอาศัยความคิดน่ะเพื่อจะไปให้เข้าใจอีกธรรมชาติหนึ่งเลย แต่เมื่อไหร่ที่สงบใจลงนิดนึง ความสงบใจนั้นน่ะมันจะสังเกตได้ว่า สิ่งที่กระเพื่อมอยู่ภายในตัวเราเนี่ย มันเป็นสังขารปรุงแต่งโดยที่เราไม่ต้องไปบอก ไม่ต้องไปชี้ไม่ต้องไปสอนเลย แล้วอีกธรรมชาติหนึ่งคือใจเขาเป็นจักรวาลเขาย่อมไม่ใช่ สังขารปรุงแต่งนี้อยู่แล้วความรู้เนี้ยมันก็คู่กันไปอย่างเงี้ยทุกปัจจุบันขณะ มันจึง ไม่ใช่ว่าจะเอาความคิดไปให้ถึงอะไร แต่มันคือความรู้แก่ใจว่าธรรมชาติมีสองสิ่งอย่างเงี้ยในปัจจุบันขณะเรื่อยไป มันมีแค่นี้จริงๆค่ะ ธรรมชาติก็มีแค่นี้จริงๆอันเนี้ยคือ ความไม่กลับด้านในปัจจุบันขณะ แต่ถ้าเราไปหมายอะไรก็ตามที่จะไปเอาอะไรในอนาคตโดยที่ทุกปัจจุบันขณะเนี่ยความรู้ตรงนี้หายไป มันก็จะเป็นขณะที่กลับด้านเรื่อยไปเพราะมันจะเอาสังขารปรุงแต่ง ไปเพื่อจะไปหา แต่จริงๆอ่ะมันคือเขาให้รู้ว่า ธรรมชาติปรุงแต่งก็มีอยู่ธรรมชาติรู้ที่เป็นจักรวาลที่เขารู้เรา มันก็มีอยู่ มันก็มีแค่นี้เท่านั้นนะคะ ตรงนี้พี่ฟ้าเข้าใจสับสนยังดิ้นรนค้นหา มันเป็นอะไรคะ ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นตอนเนี้ยมันเป็นอะไร
ตอนนี้เหมือนมีมีความค้นค้นหาแต่ว่าตอนนี้ ค้นหาของเก่าแต่ว่าตอนที่แม่ปุ๊กพูด ระหว่างที่แม่ปุ๊กพูดก็ค่อยๆน้อมมันนะคะแต่ว่าณตอนนี้คือ ไม่มีอะไรค่ะ
ความไม่มีอะไรเนี่ยเป็นธรรมชาติฝั่งไหน
ฝั่ง วิสังขาร ฝั่งสัง
ความไม่มีอะไรที่พี่ฟ้าเอามาบอกได้เนี่ยมันเป็น
อ๋อเป็นสังขาร
เป็นสังขารก็คือสังขารก็คือ
ค่ะ
สังขารหนึ่งในปัจจุบันขณะ
ค่ะ
แล้วใครล่ะที่เขามารู้ว่าเราเป็นสังขาร
อ่า
ก็คือใจ
ค่ะ
มันก็เป็นความรู้คู่กันอย่างเงี้ยค่ะตลอดเวลา ไม่ใช่หลงเป็นสังขารหลงไปนั่งคิดหลงไปนั่งตึกตอง หลงไปใช้ระบบนั้นที่จะหาคำตอบเพื่ออะไร แต่จริงๆมันแค่รู้ว่าทุกความคิดที่กำลังเกิดขึ้นเป็นสังขารปรุงแต่ง แล้วเกิดอยู่ในใจที่เขาเป็นจักรวาล
คือมันมีประเด็นเดียวเลยที่หลงก็คือมันมันยังยึดถือเป็นอัตตาตัวตน ยึดถือเป็นอัตตาตัวตน มันก็เลยดิ้นรนเอาด้วยอัตตาตัวตนเอาอัตตาตัวตนไปดิ้นรนเพื่ออัตตาตัวตนเพื่อตัวเรา มันยึดถือเป็นอัตตาตัวตน เมื่อมันยึดถือเป็นอัตตาตัวตนมันก็เลยเอาตัวตนไปดิ้นรนแล้วก็ ดิ้นรนทั้งความ ให้ได้อย่างใจให้เป็นอย่างใจคับแค้นคิดมากอะไรวุ่นวายวนเวียนอยู่เนี่ยคือมันยึดถือเป็นอัตตาตัวตนไม่เห็นว่าความคิดความปรุงแต่งมันออกไปจากอัตตาตัวตนและอัตตาตัวตนนั้นเป็นสิ่งเกิดดับ มันไม่ได้เป็นอัตตาตัวตนที่มีอยู่จริง แต่เราเนี่ยหลงเอาอัตตาตัวตนไปคิดไปปรุงแต่งไปคับแค้นไปน้อยใจไปวุ่นวายไปมีทิฏฐิไปไปไปหดหู่ไปซึมเศร้าไปวุ่นวายไปอะไรมันเลยการคิดวนเวียนสับสน มันโดยมันมีอยู่ที่มันคิดอยู่ที่อัตตาตัวตนเอาอัตตาตัวตนไปปรุงแต่งแล้วเราไม่เห็น เราก็เลยไล่เอาอัตตาตัวตนไปไล่ดูความคิดไล่อารมณ์ไล่ดับความคิดไล่อารมณ์มันผิดตัวมันมันมีมันไม่เห็นว่าอัตตาตัวตนที่เราคิดออกมาจากอัตตาตัวตนเนี่ยมันเป็นสิ่งมันเป็นสิ่งปรุงแต่งเป็นสิ่งเกิดดับ มันไม่เห็นเนาะ
ไม่ไม่ไม่เห็นค่ะไม่เห็นแต่
มันเข้าใจแต่ไม่เห็น
เข้าใจ
เข้าใจที่พูดแต่ไม่เห็น
มันไม่แต่ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นเพราะว่ามันพยายามจะเค้นจะเอาตัวเราให้ให้รู้ให้เห็นให้เป็นให้ได้ที่ไม่เห็นก็เพราะว่ามันเค้นเนี่ยจะเอาตัวเราเนี่ย ยึดถือเป็นอัตตาตัวตนตัวเราจะให้รู้ให้เห็นให้เป็นให้ได้ แต่ความจริงความคิดความรู้สึกเป็นอัตตาตัวตนเป็นเราขึ้นมาในปัจจุบันขณะว่าที่พยายามไปเค้นไปเค้นให้รู้ให้เห็นให้เป็นให้ได้เนี่ย เป็นอย่างที่หลวงตาพูดให้ได้เนี่ยให้เห็นว่าเนี่ยมันเป็นสังขารปรุงแต่งในปัจจุบันขณะนี้เลย มันเป็นสังขารปรุงแต่งที่ปรุงแต่งขึ้นมาจากความไม่มีอะไร มันเลยยากเพราะว่ามันต้อง คือมันต้องสงบจริงๆตอนนี้ภายในใจมันเหมือนเล่าร้อน เนาะ ยังยัง
ตึง
เพราะว่ามันมันมันเล่าร้อนเร่งรีบ เล่าร้อนแล้วก็มันเอาอัตตาตัวตนไปปรุงหลายอย่าง ปรุงวนเวียนอยู่ในความคิดอารมณ์ปรุงดิ้นรนหาหนทางปรุงอย่างโน้นอย่างนี้อย่างโน้นอย่างนี้ เราเนี่ย ตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นว่ามันมันวนอยู่ในความคิด วนอยู่ในอารมณ์ เนี่ย มันไม่เห็นว่า ไอ้ความคิดปรุงแต่งที่เป็นเราเป็นเราขึ้นมาในปัจจุบันเนี่ยมันมันเกิดขึ้นมาจากความไม่มีอะไร แต่เราเอาตัวเราเนี่ยไปคิดไปปรุงแต่งจริงๆไม่เห็น เอ๊ะทำไงจะเห็นมันไม่เห็นหรอกตอนนี้เพราะว่าจิตใจมันยังไม่ไม่สงบแล้วครับ มีมีสามีเป็นตัวเป็นตนอยู่บ้านเนาะ แล้วกับสามีนี่ก็รักกันดีไหม ลองอยู่กับสามีสักพักเดี๋ยวก็เห็น อยู่ยังอยู่กับสามีป่ะแยกกันอยู่ป่ะหรืออยู่ด้วยกัน ยังอยู่ด้วยกัน เอออยู่กับสามีสักพักเดี๋ยวก็เห็นนะมันทะเลาะทะเลาะกันบ้างกระทบกระทั่งกันบ้างดีกันบ้างอะไรก็จะเห็นความเป็นอัตตาตัวตนถ้าอยู่อย่างนี้มันไม่เห็น ไม่มีทางเห็นได้เลยเพราะอะไร เพราะว่า เราก็จะเอาตัวเราเนี่ยลากความเป็นตัวเราไปถามคนนู้นไปถามคนนี้ไปถามคนนั้นไปถามคนนั้นแล้วก็ไปถามคนนี้แล้วก็ไปถามหลวงตาแล้วก็ไปถามคนนั้นไปถามคนนี้ เราไม่เห็นเลยว่า ไอ้ไอ้ผู้ที่ไปถามเนี่ยคืออัตตาที่เรายึดเป็นอัตตาตัวตนแล้วเราก็เอาอัตตาตัวตนเนี่ยมันผลักดันให้เราเนี่ย ไปถามคนนี้ว่าทำไมหลวงตาจึงพูดกับเราแบบนี้ เรา มันผิดตรงไหนเราไม่เกิดใจตรงไหนทำไมเราจึงมีทิฏฐิมานะหลวงตาว่าเรามีทิฏฐิมานะเอ้ยเราตรงไหนอันไหนเป็นทิฏฐิมานะแล้วเราจะไงดูดิเราก็ลากเอาตัวเราเนี่ยมันบงการแล้วก็ให้เราเนี่ยไปพูดกับคนนั้นไปพูดอย่างนี้ไปถามแล้วก็ถาม ถ้าเราสังเกตที่ผ่านมาเนี่ยเราเอาอัตตาตัวตนไปพูดหมดเลย พูดด้วยอัตตาตัวตน โดยเราไม่เห็นความเป็นอัตตาตัวตนเลย เนี่ยหลวงตาจึงบอกว่าเราไม่เห็นความเป็นอัตตาตัวตน ดังนั้น เมื่อเราไม่เห็นอัตตาตัวตนเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ความเป็นอัตตาตัวตนเนี่ยถึงทำให้เราทุกข์อยู่เนี่ย เพราะอะไร เราอาจจะ ก่อนมาหาหลวงตาเนี่ยอาจจะปฏิบัติมาอีกแบบหนึ่งแล้วก็ปฏิบัติมาเป็นสิ่งที่เขาว่าดี ว่าปฏิบัติได้ดีพอมาหาหลวงตาบอกว่าอันเนี้ยมันปฏิบัติผิดมันเป็นอัตตาตัวตนเอาอัตตาตัวปฏิบัติเราก็เหมือนกับว่าโอ้โหมันคือเหมือนเหมือนกลับด้านฟ้าถล่มเลย อย่างเงี้ย มันเหมือนกับว่าอกหักไปเลย อกหักไปเลยเงี้ย จากที่ได้รับรองมาว่าสุดยอดสุดยอดมาถึงหลวงตามันผิด อย่างนี้เหมือนเหมือนฟ้าถล่มเลย แล้วก็ตอนนี้เราจะเห็นว่าไอ้ที่เราปฏิบัติมาเราไม่ได้ทำลายความเป็นอัตตาตัวตน เราก็พึงพอใจที่เขาปฏิบัติถูก ปฏิบัติดีอย่างเงี้ยดีแล้วได้คะแนนเต็มอะไรเงี้ย สุดท้ายพอมาหาหลวงตามันผิดเนี่ยมันรับไม่ได้กลับด้านเหมือนกับอกหักล้มคลืน ไอ้ที่จริงผ่านมาเราก็ไม่ได้ปฏิบัติด้วยการรู้เท่าทันความเป็นอัตตาตัวตนว่าอัตตาตัวตนไม่มีอยู่จริงมันเป็นแค่ความคิดความปรุงแต่งเราเราหลงไปหลงความเป็นอัตตาตัวตนหลงกับความว่าเราปฏิบัติได้ดีมากแล้วมีความชมเชยอะไรเงี้ยพอพระหลวงตาบอกว่าที่ปฏิบัติมาทั้งหมดเนี่ยมันผิดเพราะเราไม่ได้ละอัตตาตัวตนแต่เอาอัตตาตัวตนไปปฏิบัติพอเขาชมเชยเขาอะไรเนี่ยเราก็ชื่นชอบมากเลยเราปฏิบัติไม่ได้ละอัตตาตัวตนแต่ปฏิบัติด้วยอัตตาตัวตน เมื่อไม่เห็นเสร็จแล้วพอหลวงตามาบอกเราก็ไปถามคนนู้นถามคนนี้ถามคนนี้มันเป็นยังไงอย่างนู้นอย่างนี้เราถ้าเราสังเกตดีๆพฤติกรรมทั้งหมดเนี่ยคือเราเอาอัตตาไปถามเขา เพื่อ เพื่ออะไรเพื่อตัวเรา ไอ้นี่จะเห็นว่านี่เราไม่เห็นตัวเราตัวที เราไม่เห็นตัวเราเลยอันเนี้ย เมื่อเราเห็นตัวเราตัวนั้นแน่แล้วก็ปล่อยให้ตัวเราว่ามันเป็นสังขารปรุงแต่งเกิดดับปัญหาใช่เป็นอัตตาตัวตนคงที่ไหม ก็ปล่อยให้มันเกิดดับเกิดดับเกิดดับไป ก็ไม่มีใครจะมาทำอะไรปล่อยมันเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองเราไม่ต้องเอาอัตตาตัวตนเราไปถามใครไปไปหาหนทางไปแก้ไขไปอะไรต่างๆเลยก็เห็นว่าเป็นอัตตาตัวตนเป็นสิ่งเกิดดับเกิดดับเกิดดับไม่จะไม่ต้องดูเกิดดับ แต่เห็นว่ามีอะไรเกิดขึ้นมาที่ใจมันก็ดับไปที่ใจมีอะไรเกิดที่ใจก็ดับไปที่ใจอ่ะใจมันเป็นธาตุรู้มันก็รู้มันเองเนี่ย ไม่ใช่เราต้องไปรู้มัน ใจมันก็เป็นความสงบของมันเองส่วนเกิดดับก็เกิดดับของมันเองใจก็เป็นสงบของมันเองมันก็ไม่เกี่ยวข้องกันเลยก็แค่นั้นเอง ถ้าหลวงตาไม่พูดอย่างเนี้ยละเอียดอย่างเนี้ย ตรงๆกับเราเนี้ยเราก็จะไม่รู้ตัวสักทีเราก็จะ วุ่นวายอยู่นี่เนี่ย เป็นไงเอา
พอหลวงตา บอกก็ มันก็เข้า ก็เข้าใจนะคะเข้าใจแล้วก็มันก็ย้อนไปมันก็มันก็มองเห็นล่ะค่ะ
อ๋อกระดาษให้หน่อยเนี่ยเอา เราให้เราให้เต็มที่ก่อนเลย จะได้สิ้นอัตตาตัวตน
ก็ที่ผ่านมามันก็มีความ มันก็มีความสงสัยนั่นแหละค่ะแล้วก็พยายาม เพื่อจะ เพื่อจะให้เราได้เพื่อจะให้เราไปถึงเป้าหมายที่เราอยากได้ มันก็จะมีความ อยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะหลักๆก็คงจะเป็นความอยากได้อยากอยากเป็นค่ะ
เออไอ้ไอ้ความอยากนิพพานเนี่ยมันทุกข์ที่สุดในโลกแล้ว อยากนิพพานเนี่ยอยากอย่างอื่นว่าทุกข์แล้วนะอยากนิพพานนี่ทุกข์จริงๆนะ เนี่ยถามคนที่ก็พาสามีมาเนี่ยทุกข์จริงๆเลยเนี่ยอยากนิพพานเนี่ยทุกข์จริงๆเลย เราก็มีสามีมาเนี่ยคนที่อยากนิพพานไม่รู้เป็นอะไรทุกข์มากเลยนะ แต่ละคน แล้วนิพพานมันทุกข์ไหมนิพพานเป็นธรรมชาติความไม่ทุกข์ แต่คนอยากในนิพพานนี่ทุกข์ทุกทุกคนเลยเราเห็นเนี่ยแต่ละคนมา มันทำไมเป็นอย่างนั้น มันมีคนอยากได้นิพพาน ท่านเนี่ยธรรมชาติของนิพพานเป็นธรรมชาติไม่เกิดไม่ดับมันทุกข์ไม่ได้ มันเป็นธรรมชาติไม่มีตัวตน แต่คนอยากได้นิพพานนี่ทุกข์จริงๆเลยนั่งดูแต่ละคนมีสามีอย่างนั้นอยากได้นิพพานจะเป็นทุกข์กันหมดเลยเป็นแต่ละคน ใช่ไหมเนาะเนี่ย ทั้งนั่งหน้าคูนั่งหน้านั่งหลังเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนอยากได้นิพพานนะทุกข์จริงๆเลย ถามก็ละ โดนหมดเนี่ย มันไม่เห็นว่ามันมีอัตตาตัวตนปฏิบัติด้วยอัตตาตัวตน มันต้องเห็นตัวตนที่อยากได้นิพพาน นิพพานเราไปตั้งเป็นสภาวะไว้ว่ามันจะต้องไปเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้เราจะต้องไปถึงสิ่งนั้นเราจะไปได้สิ่งนั้น มันเป็นความปรุงแต่ง แล้วก็เอาตัวเราเนี่ยจะไปถึงไปเป็นไปได้มันก็เป็นความปรุงแต่งอีก มันปรุงแต่งมโนไว้ในความรู้สึกเมื่อไม่ได้อย่างใจมันก็คับแค้น เราไม่เห็นว่าทั้งนิพพานเนี่ยที่เราจะไปได้ไปถึงไปเป็นมันเป็นปรุงแต่งเพราะสิ่งที่จะไปได้ไปถึงไปเป็นนะมันมันไม่ใช่สิ่งที่เราคิดเพราะว่านิพพานเป็นมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราจะไปได้มันมาได้ มันไม่ได้อะไรเลยนั่นแหละคือนิพพานไม่ได้อะไรเลยไม่เป็นอะไรเลยนั่นแหละคือนิพพาน แต่พอเราจะไปได้ปุ๊บไปเป็นมันไม่ได้มันเลยคับแค้นเลยทุกข์เนี่ย พอไม่ได้อะไรเลยไม่เป็นอะไรเลยไม่เหลือเลยเลยนั่นแหละคือนิพพาน โลกมีมากขึ้นไปจนไม่มีที่สิ้นสุด ธรรมเนี่ยสิ้นสุดที่ความไม่มี โลกมีขึ้นไปไม่มีที่สิ้นสุดอยากมีจนไม่มีที่สิ้นสุดธรรมมาสิ้นสุดที่ความไม่มี ไม่มีอะไรหรอกที่เราจะไปเอาไปได้มา แม้แต่เราจะไปเอานิพพานมาเราเราได้นิพพานแล้วเราได้นิพพานแล้วอันนั้นนิพพานปลอมที่เราไปเอามาได้ หลายคนไปได้ความว่างมาแล้วได้ได้ใบ certificate มาว่างแล้วนิพพานว่างแล้วเนี่ยได้รับรองใบ certificate มานิพพานว่างไปไปเรียนคอร์สเดียวได้นิพพานว่างกันเป็นแถวเป็นแนวมาเนี่ยต้องกินยาระงับประสาทกันเป็นแถวแนวเนี่ย นิพพานว่าง เอออะไรที่ไปได้มา ไปได้มาไปเป็นมาเนี่ยทุกตาย เพราะสิ่งใดที่เราไปได้มามันต้องรักษาไว้ ทุกตายไหม ไม่มีหรอก มันสิ่งที่ไม่ได้ไม่เป็นนั่นเอง สิ่งที่ไม่เหลืออะไรไม่มีอะไรเลยที่จะได้ที่จะเป็น ไม่เหลืออะไรเลย ปฏิบัติมาทั้งหมดเนี่ยเพื่อทิ้งหมดปล่อยวางหมดสละหมด เพื่อทิ้งหมดปล่อยหมดสละหมด สละที่ใจไม่ใช่เอาตัวเราไปสละเขา สละใจที่ใจที่อยากได้อยากอยากเอาอยากเป็น มันสละที่ใจไม่ใช่ว่าเอาตัวเราไปสละใครสละที่ใจที่อยากได้อยากเอาอยากเป็นสละแม้แต่นิพพาน แต่ยังอยากได้นิพพานก็ยังทุกข์อยู่นั่นแหละสละหมดทุกอย่างในโลกแล้วเหลือนิพพานอย่างเดียวที่อยากได้ก็ยังทุกข์ตายเลยนะ สละหมดทุกอย่างในโลกแล้วสุดท้ายก็สละความอยากได้นิพพาน จึงพ้นทุกข์นะ อย่างคนบอกว่าสละ ทั้งหมดแล้วก็ในโลกก็สละแล้วใจก็สละ ไม่ยึดถืออะไรในโลกนิพพานยังให้สละอีกแล้วจะเหลืออะไร แล้วจะเหลืออะไร มาอุตส่าห์สละทุกอย่างแล้วมาปฏิบัติแทบตาย แล้วจะบอกให้สละอีกไอ้ที่สละเนี่ยก็เพราะว่าสละทั้งหมดก็อยากได้นิพพานนี่แน่แล้วจะบอกให้สละนิพพานอีกแล้วจะเหลืออะไร เป็นไง แล้วจะเหลืออะไร ฮะ ไอ้ไม่เหลืออะไรเนี่ยเนี่ยคือนิพพาน ไม่เหลืออะไร ที่จะได้ที่จะถึงที่จะเป็นเพราะมัน ถ้ายังได้ ยังจะถึงยังเป็นมันเป็นกิเลสตัณหาหมด ไม่เหลืออะไรที่จะได้ถึงจะเป็นมันก็คือสิ้นกิเลสตัณหา พุทธเจ้าพระอรหันตสาวกล้วนสิ้นกิเลสตัณหาหมด ไม่เหลืออะไรเลย ที่ได้ที่ถึงที่เป็น ไม่เหลือแม้แต่ผู้ไม่ตัวตนของผู้ที่จะได้ที่จะถึงที่จะเป็น ไม่เหลือแม้แต่ตัวตนของผู้ที่จะได้ที่จะถึงที่จะเป็นไม่เหลืออะไรจริงๆนิจฉาโตปรินิพพุโตดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ
ขอบพระคุณหลวงตาค่ะที่ชี้แนะ
ก็เห็นไหมแล้วว่ามันที่ผ่านมามันเป็นยังไง กับตอนนี้มันเป็นยังไง
ตอนนี้มันก็สงบ สงบลงสงบลงแต่ก่อนหน้านั้นมันก็จะมีความ พยายามความ ความ ก็ก็ก็มีความเอาตัวตนไปพยายามอะค่ะ ค่ะ
อยากเอาอยากถึงอยากได้อยากเป็น ไขว่คว้าดิ้นรนไขว่คว้าแสวงหา แม้แต่ความว่างความไม่มีอะไร อยากได้ความว่างความไม่มีอะไร พยายามจะจับจะยึดจะขึงไว้ให้มันตึงไว้ให้มันว่างตึงเอาไว้ ให้มันขึงเหมือนกับขึงไอ้สะดึง ถึงความว่างไว้เหมือนสะดึงขึงสะดึงให้มันว่างไว้ มันทุกข์ไหม ทุกข์เห็นไหมนะทุกข์แสนสาหัส แล้วผมไม่เอาอะไร ความอยากได้อยากเอาอยากเป็นมันหายหมด ไม่เหลืออะไรเลย มันไม่เหลืออะไรเลย อุตส่าห์แสวงหาที่เราแสวงหามาหลายปี ทุกข์ยากลำบาก แต่ที่อยู่กับสามีก็ไม่ได้อยู่เนี่ย ต้องมาอยู่ วัดนู้นวัดนี้ที่นั้นที่นี้ทุกข์ยากลำบากแสนสาหัสแล้วเป็นไงอ่ะ สุดท้ายไม่เหลืออะไรเลย ที่จะเอาที่จะได้ที่จะเป็น ใจมันก็สงบ ดิ้นรนแทบตายใจไม่สงบ นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขใดเล่าจะเหนือกว่าใจที่สงบจากความปรุงแต่งเป็นไม่มี